โอเคในวันนี้มี skydrive เข้ามานะฮะ นั่นคือ skydrive อันนี้ แน่นอนว่าเราก็จะเอาฮะ ซึ่ง เราจะเอาอันนี้และก็อันนี้ฮะ เพราะ skin ปืนมันไม่น่าใช้ มากเลยแหละ เราเช็คดูก่อนว่ามันน่าจะออกMP40 หรือไม่ก็ซองลูกซองอันเนี้ย อ๋อ M40 ได้อยู่ได้อยู่ฮะ ต่อไปมันน่าจะออก ไอเนี้ยซองลูกซองปกติ ไม่น่าออกซองฮกหรอก ไอซองรัวเนี่ยน่าจะออกซองรัว เห็นไหม เดาฮากู เดาฮากู <laughs> ต่อไปน่าจะเป็นปืนฮกไอ้ข้างล่างเนี่ย น่าจะในเนี้ย ฮะ โอ้ยเหี้ยอย่างนี้อะเดาผิด อันต่อไปคาดเดาได้ฮะ น่าจะเป็นปืนพกแล้วแหละ ใช่ไหม เดาได้ น่าจะเป็นปืนพกแล้ว รอบเนี้ย <laughs> เนี่ยพอดีเป๊ะ คุณได้สกายวี อ๋อ <laughs> โอเคได้ก็ดีแล้วฮะไปเล่นกันดีกว่านะ
ทุกคน
ใช่ฮะเกมนี้เราเจอ M4 นั่นเองฮะ
ขอของหน่อย
<laughs> M4 ปืนที่เราอยากเล่น ฮะไปเลย ในเมื่อปืนที่เราอยากเล่นอยู่ข้างหน้าเราก็ต้อง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ยังไม่ได้เราต้องยึดไอ้นี้ให้ได้ก่อนนะ มันมีตัวอยู่ใกล้ๆฮะข้างๆเลยด้านซ้ายมือ กำลังแอบเข้ามาฮะ มันกำลังแอบเข้ามาฮะเห็นไหม แล้วมันมีอีกตัวอยู่ข้างหน้า
First blood.
ไม่โดนงั้นกูเข้าเลยก็ได้นะ <laughs> มาถึงที่กระโดดมา โดดปุ๊บโดดเพื่อร้านไงครับรออะไร
Double kill.
เรียบร้อยฮะ ไข่มาคัสเลย มาคัสหรือมาคัส ไม่รู้ฮะเราจะไปเอา M4 ของเราฮะกลัวจะได้เล่น
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
มึงหายากขนาดนั้นเลยฮะ ขนาดอยู่ใน
ขอของหน่อย เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
แมปใหญ่กูก็ไม่เจอ แมปเล็กกูเจอหน่อยก็ดีแล้วฮะ ส่วนแมปหน้าช่วยเจอแบบนี้ได้เปล่า ความสามารถมันก็ slow อ่ะ กูมี slow สองอย่างอ่ะ <laughs> slow จากปืนกูอีกทีแล้วก็ slow จาก buff มันอีกที
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เล็งไม่ได้ เราต้องอ้อมไปอีกนิดนึง มุมนี้ยิงฟรี
First blood.
ยิงฟรีโดนล้าด้วย โอ้โหเพื่อน
Double kill.
เข้าอย่างโหดเลย ไม่ทราบว่ากูเล่นได้แค่รอบเดียวแล้วมันไปเลยนะ อันนั้นแย่นะ แย่สุดๆเลยอะ
Triple kill.
โอ้โห จบแล้ว กูได้เล่นรอบเดียวจริง เจริญเลยเจริญเลย ไปเล่นกับบาคัตกันครับ วี ไดมอนด์5แล้ว <laughs> วิน6รอบโอ้โห ไม่เจออ่ะไม่เจอ AK เลยอยากเล่นโฟก็จริงนะแต่ AK ก็ไม่เจอเหมือนกันนะ ไหนมาคัต มาคัตจะไปเลยหรือเปล่า ฮาริไซ ดูซิ skill มาคัตหน่อยโอ้ <laughs> โอเคดูซิว่า skin ที่มาเป็นโอเค60เอาละมีประมาณนี้แหละนะฮะ
ขอของหน่อย